สวัสดีค่ะ Natthakan Sriweth เลขที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงปัจจัยที่ต้องพิจารณาค่าตอบแทนค่ะ ในการกำหนดอัตราค่าตอบแทนจะต้องกระทำอย่างมีเหตุมีผล เป็นระบบ มีความเป็นแบบอย่างเดียวกัน และสามารถอธิบายได้ซึ่งปัจจัยที่จะใช้กำหนดอัตราค่าตอบแทนของแต่ละองค์กรนั้น ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน และไม่ต้องพิจารณาจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเพียงปัจจัยเดียว แต่ต้องพิจารณาจากปัจจัยหลาย ๆ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อโครงสร้าง ระดับอัตรา และระและระบบของค่าตอบแทนค่ะ ค่าตอบแทนนะคะ หรือว่า compensation เนี่ย คนทั่วไปจะรู้จักในคำว่าค่าจ้างหรือเงินเดือนค่ะ การจ่ายเงินให้กับการทำงานนะคะ ก็คือเมื่อนายจ้างจ้างลูกจ้างแล้วเนี่ย ถ้าลูกจ้างทำตามครบเวลาที่กำหนดไว้ หรือว่าได้ทำผลงานตามที่ตกลงกันไว้ นายจ้างก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้กับลูกจ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูปัจจัยที่หนึ่งกันเลยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งคือ อุปสงค์อุปทานของแรงงาน หรือระดับค่าจ้างโดยทั่วไปค่ะ การที่องค์กรจะกำหนดอัตราค่าตอบแทนนะคะ จะถูกต้องหรือเหมาะสมเนี่ย จะอยู่ขึ้นกับการตัดสินใจขององค์กร และจะต้องเปรียบเทียบกับระดับค่าตอบแทนของงานอย่างเดียวในตลาดแรงงานค่ะ ซึ่งในอุตสาหกรรมประเภทเดียวกันนะคะ หรือว่าหลักองค์กรเนี่ยไม่อาจกำหนดขึ้นมาอย่างอิสระได้ค่ะ ปัจจัยที่สองค่ะ ความสามารถในการจ่ายขององค์กร แม้ว่าอัตราค่าตอบแทนนะคะ จะกำหนดขึ้นมา เอ่อ โดยระดับค่าจ้างโดยทั่วไปก็ตาม แต่ถ้าองค์กรใดไม่สามารถจะจ่ายในอัตรานั้นได้ องค์กรนั้นก็จะจ่ายค่าจ้างต่ำกว่าที่อื่นค่ะ ซึ่งจะมีผลให้คนที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยได้ออกไปจากองค์กรนั้น เหลืออยู่แต่คนที่มีความสามารถน้อย ในทางตรงกันข้ามค่ะ องค์กรที่มีความสามารถในการจ่ายค่าจ้างสูงกว่าที่อื่น ก็จะสามารถดึงบุคลากรที่มีความสามารถสูงเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกันได้ค่ะ ต่อมาปัจจัยที่สามค่ะ ค่าครองชีพ เป็นที่ยอมรับนะคะ กันโดยทั่วไปว่าค่าครองชีพเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่มีผลกระทบต่อระดับอัตราค่าจ้างในการทำงาน แต่ไม่มีกฎเกณฑ์อย่างแน่นอนว่าเอาค่าครองชีพขึ้นมาปรับอัตราค่าจ้างได้อย่างไรค่ะ ปัจจัยที่สี่ค่ะ สหภาพแรงงาน ในระบบเศรษฐกิจของโลกปัจจุบัน สหภาพแรงงานนับว่ามีบทบาทสำคัญทางด้านแรงงาน โดยสามารถควบคุมปริมาณแรงงานได้ อำนาจต่อรองของสหภาพแรงงาน มีผลกระทบต่อความต้องการของแรงงานของฝ่ายผู้จ้างแรงงาน ซึ่งทำให้มีการเจรจาต่อรอง เพื่อตกลงอัตราค่าตอบแทนของการทำงานค่ะ ปัจจัยที่ ห้า ค่ะ กฎหมายและรัฐบาล ในหลายระดับของการบริหารงานของรัฐบาล จะต้องมีการกล่าวถึงเรื่องของการค่าจ้างและเงินเดือนในการจ้างแรงงาน ซึ่งในประเทศไทยแต่เดิมนั้นกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับค่าตอบแทน คือ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ปัจจัยที่ หก ค่ะ ประสิทธิภาพของบุคลากร ซึ่งปัจจัยนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ทำให้บุคลากรเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นค่ะ เรามาดูสาเหตุที่ทำให้รายได้สูงขึ้นกันดีกว่า ก็คือมีการทำงานสูงขึ้น มาจากเทคโนโลยีที่สูงขึ้น มีการลงทุนมากขึ้น วิธีการผลิตดีขึ้น การศึกษาของบุคลากรสูงขึ้น การได้รับการฝึกอบรมอยู่ตลอดเวลา ความเชี่ยวชาญของผู้ปฏิบัติงาน และการบริหารงานอย่างมีหลักเกณฑ์ค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ความต้องการของฝ่ายบริหารที่จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้นำที่มีหัวคิดก้าวหน้า เป็นผู้นำในด้านอุตสาหกรรมประเภทเดียวกัน ต้องการสร้างขวัญและกำลังใจให้ให้ผู้ที่มาทำงาน ต้องการจูงใจผู้มีความรู้ความสามารถสูงเข้ามาทำงานร่วมกัน ต้องการลดอัตราการเข้าออกของการของการทำงาน และเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานในองค์กรมีมาตรฐานการครองชีพสูง เหล่านี้ล้วนเป็นทัศนคติที่มีผลต่อการกำหนดนโยบายค่าจ้างและเงินเดือนขององค์กรแทบทั้งสิ้นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ